มากินสามชั้นอบโอ่งกับผักสดๆรอบบ้านกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกนำหมูลงต้มก่อนเลยครับ นี่หลังจากที่หมูสุกได้ที่แล้วนะครับนำขึ้นเลย อันนี้เอาสุกแค่ 60% พอนะครับ ไม่ต้องสุกมาก จากนั้นใช้ส้อมจิ้มที่หนังหมูให้ทั่วเลยนะครับจิ้มเยอะๆไปเลย จากนั้นนะครับนำเกลือมาทาที่หนังหมูเลย นี่ ทาไปเลยครับทาเยอะๆไม่ต้องกลัวเค็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น้ำส้มสายชูล้างอีก นวดไปเลยครับ ต่อไปนะครับ ใช้น้ำส้มสายชูนะครับราดไปที่มันเลย ที่หนังของมันเลย นี่โอ้วันนี้ใช้สามชั้นตอนใหญ่มาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะแช่ไว้ด้วยนะครับ จากนั้นนำเตาลงโอ่งเลยก่อไฟใกล้ติดแล้ว หลังจากที่หนังนุ่มแล้วนะครับ เรากรีดหนังเลย นี่เพื่อที่จะหั่นง่ายๆนะครับ เวลามันสุกกรีดเป็นร่องนี้ มีดก็คมเหลือเกิน <laughs> จากนั้นนำหมูลงโอ่งเลยนะครับ นี่ โอ้โห ปิดฝา นี่หลังจากที่ผ่านไป1 ชั่วโมงโอ้ย1 ชั่วโมงเหลืองกรอบแล้วเนี่ยโอ้แล้วปิดไว้ก่อนครับรออีกทีนึง หลังจากที่ผ่านไปอีก1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าหมูเราเป็นยังไงแทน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 โอ้โหเหลืองน่ากินมากปะโถเดี๋ยวเรามาเพิ่มความน่ากินโดยการเอามาดาดน้ำมันสักหน่อยนะครับ นี่มาเอาเลยน้ำมันร้อนๆนี่ใส่เลยให้มันฟูๆหน่อยฮะอู้ดาดแต่หมูนะฮะมือไม่ต้องเอาไปดาด <laughs> โอ้เริ่มฟูแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเริ่มฟูแล้วเริ่มฟูแล้วนี่จากนั้นเอามาหั่นเลยฮะโอ้โหร้อนมากโอ้โหนี่น่ากินไหมเดี๋ยวไปกินกับผักสดๆกันสามชั้นอบโอ่งกับยอดผักชะอมสดๆมาเพื่อนๆอันนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกนะฮะขอลองหน่อยนะหอมมากดูความแบบยืดยืดมะขามเปียกเราคู่กับหมูกรอบฟังเสียงเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวฟังเสียงอีกทีเข้ากันมากฟังเสียงนะฮะ อื้อหือ โคตรฟิน <laughs> อื้อหือ สุดยอดสุดจัดประหลัดบอก <laughs> สามชั้นอบโอ่งกับหมากแข้ง มา สีสันแบบโอ้ เพื่อนๆ เอ้ย แล้วดูน้ำจิ้มแบบยืดๆ ข้นๆ ขออีกอัน มันสะใจ ดู อื้อหือ
น้ำเขียว